ขอเชื้อเชิญนะณเวลานี้ใครหนอใครหนอ ครอบครัวไหนหนอ ที่จะเข้ามาแจ้งเจตจำนงจองเป็นเจ้าภาพปูนกระสอบที่89รอเจ้าภาพอยู่ ถ้าผู้ใจบุญท่านใดหนอ89 90อีก2เจ้าภาพจะได้90แล้ว นะขอเชื้อเชิญนะและอีก42ท่าน อีก52ท่านก็จะได้
นี่ขายยังไงครับพี่
140 อีก33นาทีนะเอาก่อนเลยนะ
นี่ลุงแวบ
อีก
ครับผม
33นาทีจะหมดเวลาแล้วคุณโยม เชิญเถิดนะมาร่วมด้วยช่วยกัน รังนกยังไม่ถึงเลยนะ ขอเชิญนะณเวลานี้ปูนกระสอบที่
โอ้โห สุดยอดเลยพี่ลีลานี่สุดยอดเลยนะ
พูดแล้วยังไม่มา
ได้เลยลุง
แสดงว่ารอเจ้าภาพอยู่แต่มีโยมถวายน้ำอะไรนะมะพร้าวกะทิ ตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยฉันเลยนะมะพร้าวกะทิ
Sweet corn
ไม่รู้จะเพิ่มคอเลสเตอรอลหรือเปล่าไม่รู้
Veg.
แต่ก็บอกไว้คอเลสเตอรอลที่รักเขาว่าอย่างนั้นในหนังบอก จะต้องขันว่าโยม กะทิไม่ได้เลย แล้วไป ปูนกระสอบที่89ใครหนอใครหนอ ท่านใดหนอที่จะมาจองเป็นเจ้าภาพ ขอเชิญเชิญนะเดี๋ยวถ้าโยมเขาออกมาต้องจ่ายตังค์ โยมแอลกับโยมโมมาต้องช่วยกัน อยากให้แซวดีนะ ไอเราก็บ้ายุนะ ขอเชิญเชิญนะญาติโยมทุกคนทุกท่านณเวลานี้ใครหนอ ที่จะเข้ามาจองเป็นเจ้าภาพปูนกระสอบที่89ต่อแรงน้ำใจโยมในขณะนี้โยมเปิดร่วมด้วยช่วยกัน โอ้โหเจ๊ใหญ่มาแล้วโอ้โหเป็นเจ้าภาพปูนกระสอบที่89ผมมาทุกคืนนะอ้าวมาแล้วจ่ายตังค์เลยจ่ายตังค์แล้วแถวนี้นะ ไอเราก็ว่าอายุนะ
Is a Thai dessert
ติดไว้ก่อนเลยเดี๋ยวไปจ่ายให้ที่ร้าน
we call ขนมครก
บุญรักษา เดี๋ยว การให้ เจริญพรนะกระสอบที่89โดยร้านประเสริฐบริการโดยเจ๊ใหญ่ มาจองเป็นเจ้าภาพเมื่อวานไปไหว้พระหลวงพ่อเล่ง
That is
หินขอพรให้ถูกหวย
coconut milk,
รางวัลที่หนึ่ง
or in Thai gati.
และจะถวายว่าวหนึ่งตัว
And the filling is
ให้ลูกคุกอีสาน
sweet corn.
แต่บัดนี้ปูนกระสอบที่90ก็ได้เจ้าภาพแล้ว ขออนุโมทนาสาธุนะ แรงน้ำใจจากโยมผู้ใจบุญน้ำใจงามนี้บุญรักษาให้โยมรวยทรัพย์รวยบริวารสุขภาพแข็งแรง เจริญพรจากณเวลานี้อีก50กระสอบคุณโยม อีก25ครอบครัว ที่มาถวายครอบครัวละสองกระสอบ ขอเชื้อเชิญนะโยมมาร่วมด้วยช่วยกัน
โอ้ต้องต่อแถวครับ คิวอย่างยาว
มีโอกาสพบประสบเจอแล้วเชิญเถิดร่วมด้วยช่วยกันเถิดนะ
โอ้มีกี่ไส้ครับเนี่ยมีเผือกด้วย
คุณโยมผู้ใจดีน้ำใจงามทุกท่าน
อ๋อ
ณเวลานี้ใครเนาะ
Also have a pumpkin filling and taro.
ใครหนอ ที่จะมาจองเป็นเจ้าภาพปูนกระสอบละ100 บาท91ใครหนอ จริงไหมเจ๊ใหญ่เมื่อวานนี้ ถวายว่าวหนึ่งตัวขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งได้ไหม รับทุกด้วยกัน เราขอเชื้อเชิญนะณเวลานี้ใครหนอ ที่จะมาจองเป็นเจ้าภาพ
Thanks for watching from Nakhon Pathom
โยมต้องอธิษฐานแบบแปลกๆเช่น
Night Market, Thailand.
ถวายปลาร้า9ไห ใครหนอใครหนอครอบครัวไหนหนอ ที่จะเข้ามาแจ้งเจตจำนงจองเป็นเจ้าภาพ
ชิมนิดนึงครับ
ขอเชื้อเชิญนะ ญาติโยมทุกคนทุกท่าน
ได้แล้วครับ This is a sweet corn filling.
ณเวลานี้ปูนกระสอบที่91วันนี้รู้สึกเจ๊ใหญ่จะผอมลงหน่อย
Very good. Thanks for watching ครับ
แต่ขอเชื้อเชิญนะณเวลานี้ใครหนอ ที่จะมาจองปูนกระสอบที่91มาแล้ว
Thai dessert.
ขออนุโมทนาสาธุคุณโยมผู้ชายผู้ใจบุญใจกุศล มาถวายปูนกระสอบที่91ขอบุญรักษา